บิณฑ์ ไทด์ เผย อาการสรพงษ์ตอนนี้อยู่ห้อง ไอซียู เผยความจริงเป็นมะเร็งปอด จากกรณีข่าวการป่วยของนักแสดงรุ่นใหญ่เอกสรพงศ์ชาตรี ที่ตอนนี้กำลังพักรักษาตัวหลังตรวจพบว่าป่วยเป็นมะเร็ง แฟนคลับและเพื่อนคนในวงการบันเทิง ต่างตกใจกันไม่น้อย พร้อมกับส่งกำลังใจอวยพรให้หายป่วยในเร็ววันโดยล่าสุดวันนี้บิณฑ์บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้อัปเดตอาการป่วยของพระเอกดังหลังจากเพิ่งเดินทางไปเยี่ยมมาโดยบิณฑ์และไทด์ได้บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อน ทราบว่าพี่เอกเป็นมะเร็งปอดก็มีการตัดชิ้นเนื้อทิ้ง จากนั้นก็รักษาตามอาการมาตลอดจนแข็งแรงดีกลับมาทำงานได้ปกติ แต่ปีที่แล้วช่วงเดือนมีนาคมเริ่มกลับมาป่วยมะเร็งปอดอีกครั้งและมีเชื้อกระจายตามร่างกาย ช่วงนั้นพี่เอกผอมลงและไม่ค่อยแข็งแรง จากนั้นก็ดูแลรักษาตัวเองมาตลอด อาการก็ทรงๆและดีขึ้นบ้าง แต่เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พี่เอกสรพงษ์แอดมิดเข้า ไอซียู เพราะว่าไปทานกล้วยน้ำว้า จังหวะกลืนและดื่มน้ำไปด้วย เกิดสำลักกล้วยเลยเข้าไปในหลอดลม หายใจไม่ออกจึงถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับเมื่อเช้าไปเยี่ยมมา หน้าตาแกสดใสมาก เอาเครื่องช่วยหายใจออกได้แล้ว คิดว่าอีก สองถึงสาม วันก็กลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวถ้าได้กลับบ้านจะไปอัปเดตสดๆให้ได้ทราบกันอีกครั้ง ส่วนประเด็นข่าวมะเร็งสมองที่แพร่ออกไปนั้น ยืนยันว่าเป็นเพียงข่าวลือ ถ้าไม่สำลักอาหารก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านตามปกติ สามารถเดินพูดได้เช่นปกติภรรยาพี่เอกสรพงษ์ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ส่วนค่าใช้จ่ายก็เบาลง เพราะมีผู้ใหญ่หลายคนช่วยเหลือ ตอนนี้หน้าตาสดใสกว่าที่เราไปเยี่ยมอีก หล่อมากสุขภาพเริ่มดี
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ